เริ่มขึ้นแล้วครับสำหรับทริปผู้ประสบภัยของเรา
ชะอมเลยผมเด็ดรอเลย
มาเร็วมาเร็วมาเร็วน่ากินน่ากินน่ากิน มาแล้ว ฮัลโหล ยินดีต้อนรับสู่ ATV Story นะครับ EP นี้เราจะไปเป็นผู้ประสบภัยไปกางเต็นท์นอนกันที่สวนผึ้งราชบุรีจ้า ถ้าพร้อมแล้วก็โดดขึ้นมาซ้อนท้ายและเดินทางไปด้วยกันเลยจ้า มานัดเจอพวกพี่ๆเขานะครับ ที่ปตท.เดิมเจอแล้ว โบกมือมาแต่ไกล เจอแล้วเจอแล้วโอเคเดี๋ยวเราต้องเอารถไปเติมลมยางก่อนด้วยนะครับ สวัสดีครับ เจ๊เส่งเขาบอกว่าให้ผมมาก่อนเลยเขามาสายอยู่แล้ว ตามสเต็ป ทริปนี้เรามีรถเสบียงนะครับคันเบิ่มเลยก็ทุกคนก็ที่เอาอุปกรณ์อะไรมาก็ฝากคันนี้ไปหมดเลยนะครับ อันนี้แน่นมาก ที่บอกว่าเต็มนี่ไม่ได้เต็มคนนั่งนะเต็มของ ของอัดจนไม่มีที่นั่ง อีกนิดนึงจะผูกหลังคาแล้วอะ ตอนนี้มากันครบแล้วนะครับนี่ รถที่แก๊งที่จะไปกับเรานี่ ก็เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งก็จะเดินทางออกกันนะครับตอนนี้ก็ เก็บสัมภาระฝากของแล้วก็มัดของผูกของกันให้ สะดวกเรียบร้อยก่อน แล้วมุ่งหน้าสู่ ราชบุรีสวนผึ้งแต่ที่ไหนยังไม่รู้นะคือยังไม่รู้เลยว่าไปพักที่ไหน ตามเขาไปอย่างเดียวไปเดี๋ยวเดินทางกัน อันนี้เตรียมตัวออกเดินทางนะครับเดี๋ยวเราจะไปแวะกินข้าวเช้ากันก่อน ชอบจังเลยมากับแก๊งนี้เสียงเครื่องเร้าใจทุกคัน ยกเว้นเรา
ขึ้นไปแล้วกลัวไม่ได้ไปไง
ไปรถเสบียงเรานำไปแล้ว ข้อดีของการเป็นคนขับตามนะครับ ไม่ต้องเปิด GPS แม้จะเพิ่งซื้อที่จับโทรศัพท์มาใหม่ก็เถอะ เดี๋ยวก็ได้ใช้นะ ไปเดินทางครับออกจากปั๊ม
2,000 years later.
ตอนนี้เราอยู่กันที่แถววัดเพลงนะครับ ก็น่าจะเป็นทางไปราชบุรีนั่นแหละ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านผัดไทยวัดเพลงนะครับ ก็จริงๆแล้วเขาปิดนะวันนี้ แต่ว่าเขาเปิดให้ เพราะว่าเขาเห็นเจ้าของร้านเขาบอกว่าเขาจะไปกฐิน นี่ไงเขาทำเต็มเลย เขาจะไปกฐินนะ แต่ว่าพอดีพี่ที่พาเรามาเนี่ยเขารู้จัก
ขอโทษทีนะวันนี้มาร้านปิด
ครับ
แต่ผมเปิดให้ทานก่อนดูยังเปิดให้เดี๋ยวผมต้องไปกฐินนะครับ
โอเคขอบคุณมากเลยครับ
ขอบคุณมากเลยครับ เขาจองข้ามปีกันอย่างเงี้ยเราไม่ไป
โอ้ <laughs> ก็สมควรจะปิดให้เขาอยู่นะ <laughs> ตอนนี้ปุ๊บเราก็เลยมาแวะกินข้าวที่นี่กันก่อน เย้ถึงแล้ว เดี๋ยวรอดูกันว่าเป็นไง โอ้ร้านนี้ร้านดังอยู่นะ มีเซเลบมากันเยอะอยู่
น้อยนะเขาที่เหมือนน้อยอ่ะ
ผมเอาอะไรเพิ่มก็บอกแล้วกัน
อ๋อได้ครับได้ครับพี่ไม่ล็อกร้านให้ผมอยู่ในนี้ก็พอผมก็โอเคแล้วพี่
นะ
เป็นคนอย่างเงี้ยเดี๋ยวพี่เขาจะใส่อะไรเข้ามาในผัดร้านเนี่ย เอาจากนั้นมาก่อนเพื่อความปลอดภัย
แหม
อ๋อ อันนี้ใช่ไหมไอตัวปัญหาใช่ไหมพอปุ๊บเอาเลย <laughs> โถนั่นก็รู้ทัน
เอาไปแล้วมีเพื่อน
เลยผมเด็ดรออะไรต่อ
มาเร็วมาเร็วมาเร็วน่ากินน่ากินน่ากิน เนี่ยจานเนี้ยโดนแน่พี่เขาเอามายื่นให้ถึงมือเลยเขามาเองเลยด้วยพี่จานเนี้ยโดนแน่
มันอยู่ละไงสายลับ แต่จริงๆตรงนี้
กินข้าวกันเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวตอนนี้เราจะเริ่ม
จ่ายแล้วผมจ่ายแล้ว
เติมเสบียงกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะแวะกันไปเรื่อยๆแล้วซื้อของคาเฟ่อะไรก่อนเข้าที่พักนะครับไปเดี๋ยวเราจะเดินทางกันต่อและ พี่ๆเขาพร้อมกันเรียบร้อยแล้วแต่งตัว มาแล้วตามมาอีกหนึ่งคันจากกระบี่ยอด ไปเดินทางกันต่อครับ ตอนนี้เรามาแวะร้านเจเล็กเนื้อตุ๋นแถวราชบุรีนะครับ น่าจะเป็นแบบ rare item ของที่นี่นะ ก็คนก็มากินเยอะเหมือนกันนะเนี่ยเต็มเลย ที่เขาจะมาซื้อเนื้อตุ๋นแล้วเดี๋ยวเราจะเอาไปทำกับข้าวกันเองนะครับ
เดียว
ตายกินเมี่ยงคำ
อันนี้น่าจะหลาย
แม่หญิง
อันนี้น่าจะหลายคำอยู่
<coughs>
ใบอะไรอ่ะ
ใบชะพูจ้า
ใช
ไม่ใช่
่
ไม่ใช่ใบเหรอ
นี่เขาเรียกใบทองหลาง
เอาเหรอเอาเดี๋ยวนี้เขาไม่มีใบพลูแล้วเหรอพี่
นี่เขาเรียกใบเมี่ยงใบเมี่ยงตัวจริง
เอาเหรออ๋อ
ใช่
ไม่เอาเดี๋ยว
ผมเคยกินแต่ที่มันเป็นอะไรนะใบพลูใช่ป่ะ
ซื้อสองชุด ใบชะพูใบชะพู
ไอ้นั่นใบ
ใช่ป่ะพี่ใช่ป่ะ
ใบโพค่ะเกี่ยวใบโพ
ทองหลางมันหายาก
บ้าเหรอใบพลู
อันนี้ถุงเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้ได้ของแล้วเรียบร้อยถุงเริ่มเลย เดี๋ยวเราไปแวะกันต่อที่ชิมคาเฟ่นะครับ ไม่เคยไปเหมือนกันแต่มันก็เป็นทางที่เราจะไปสวนผึ้งนั่นแหละไปเดี๋ยวเดินทางกันต่อเลยครับ ตอนนี้เรามาถึงจุดแวะอีกที่หนึ่งนะครับ ชิมคาเฟ่ ร้านน่านั่งดีเนาะสบายสบายชิลๆดี โอ้มีโซนข้างในด้วยข้างหลัง มีโซนข้างหลังนั่งสบายเลยอ่ะ โอ้ข้างหลังเย็นมาก
อิ่มข้าวอยู่
ข้างหลังดีมากเลยอ่ะเย็น
กางเต็นท์ได้เนี่ย
เอาตรงนี้เลยไหมพี่
ไม่มองเลยเนี่ย เราไม่ต้อง กางเต็นท์ได้ตรงเนี้ย
ใช่จริงๆเนี่ยมีหลังคาด้วยไม่ต้องกลัวฝนด้วยแล้วคืนนี้จะเป็นผู้ประสบภัยหรือเปล่าก็ไม่รู้นะเอาจริง ผมมากะว่าไปถึงปุ๊บอะผมถามอย่างแรกเลยนะพี่มีไฟชีตให้เช่าไหม นี่นะคลิปนี้นะ ผมจะเขาอะจะอยู่ในคลิปผมเยอะมากเลย ผมจะถ่ายเขาทั้งคืนเลยคืนนี้เดี๋ยวคอยดู
ให้คนรู้ไว้ว่าเขาเป็นยังไง
<laughs> ใช่ ใช่ เอาให้แบบคนนี้อีกแล้วเหรอ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะเดินทางกันต่อนะครับตอนนี้ รู้สึกฟ้าครึ้มครึ้มยังไงก็ไม่รู้มีความรู้สึกเหมือนจะเป็นผู้ประสบภัยกันเย็นนี้คืนนี้กันยังไงก็ไม่รู้นะครับ
คืนนี้ต่อไปได้เงิน
<laughs> โอเคเดี๋ยวเราตอนนี้ออกจาก คาเฟ่แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะขับกันไปเรื่อยๆแล้วก็เดี๋ยวจะหาปั๊มเติมน้ำมันกันด้วยก่อนที่จะเข้าสวนผึ้งนะครับแล้วก็จะหาตลาดซื้อหมูซื้ออะไรกันด้วยนะครับเดี๋ยวเรา เดินทางกันต่อไป พี่ๆเขาเซ็ตกันเรียบร้อยแล้ว มาเอนดูโรซะงั้น <laughs> เฮ้ย ไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่นา ว้า สวัสดีครับ ถึงแล้วไร่ปลาหมอแคมป์ไม่รู้มีปลาหมอคางดำเปล่า เดี๋ยวเข้าไปดูกัน โอเคถึงแล้วเจอแล้วทุกคนอยู่ที่นี่กันหมดเลยหุ้ย มีสระน้ำด้วย <laughs> ตอนนี้เรามาถึงที่พักแล้วนะครับ ตอนนี้พี่เขาก็เริ่มหาทำเลกางเต็นท์กัน ไม่รู้จะกางกันฝั่งไหนนะ น่าจะเอาฝั่งนี้แน่เลยเพราะฝั่งนี้ใกล้มีสระว่ายน้ำด้วยมีสไลเดอร์ด้วยนะ เดี๋ยว อุ้ย ตกใจ <laughs> มีนี่ด้วย นี่ เจ๋งอยู่นะ เอ้ยได้เรื่องได้เรื่องมีหน้าล่ะเขาบอกว่ามีที่เล่นน้ำด้วยอ๋อมีเล่นน้ำอันนี้นี่เองเราก็นึกว่าเล่นน้ำลำธาร อ๋อเล่นน้ำอันนี้ เดี๋ยวไปหาทำเลก่อนเนอะฝนเหมือนจะมาเดี๋ยวจะได้หาที่กางอะไรกันไว้ก่อนนะไป ตอนนี้เราได้ที่นอนแล้วนะนี่ตรงนี้เป็นสระน้ำใช่ไหมเล่นน้ำตรงนี้ นี่แล้วเดี๋ยวเรานอนตรงนี้เลย นี่ เดี๋ยวเรากางเต็นท์นอนตรงนี้เลย มีไฟมีหลังคาพร้อม โอ้สบายสุด ใกล้ห้องน้ำด้วยเดี๋ยวห้องน้ำเดินไปตรงนี้นิดเดียวเอง โอเค เอาตรงนี้แหละสบาย เรียบร้อยครับเรากางเต็นท์เรียบร้อยแล้วดูวิวหน้าบ้านเราสักก่อนนี่ เรานอนหน้าสระน้ำเลยนะ ว้าวบรรยากาศดีมาก
เริ่มขึ้นแล้วครับสำหรับทริปผู้ประสบภัยของเรา
ยังดีนะพี่เขาเอาไฟชีตอันใหญ่มานะ อันนี้เขาเรียกอะไรนะเขาต้องเรียก tarp ใช่ไหม มี tarp ใหญ่2อัน ก็ยังโอเคอยู่แต่เรากางกันกลางแจ้งเลยแต่ว่าเรามีฝั่งนู้นมี center อยู่นะมีหลังคา มีอะไรอยู่ตรงนู้นถ้าเกิดมันแรงมากก็คงต้องหลบไปฝั่งนู้นกันนะ แต่ตอนนี้เดี๋ยวช่วยกันกาง tarp ให้เรียบร้อยก่อน <laughs> เปียกเปียกเป็นคนๆไปพี่
ไปอีกมึงอยากไกลไปเข้ามา
มาแล้ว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 
เอออย่างเงี้ยเต็มเต็มเออ เต็ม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 
จะติดลิขสิทธิ์ไหมวะเนี่ยคลิปเนี้ย พี่ทำไมหมูถึงมีเขาอ่ะ
ไม่มีอะไรไม่มีมุกอะไร
เฮ้ยมันต้องมีอะไรเดี๋ยวพี่ โอ้
คืนนี้ มีคนทำคอนเทนต์ทั้งคืน
มาแล้วแม่ครัวทำกับข้าว
เออ
ไปส่งของ
ผมก็นี่ไอ้เหี้ยเลีย
ใครเด็ดชะอมครับ ใครเด็ดชะอมครับ ครับ เดี๋ยวเราไปชมการทอดไก่ นี่ทอดไก่ แม่ครัวกระโดดหนีน้ำมันไก่ อันนี้ทำอะไรพี่อันนี้ก็เนื้อทอด
คอหมูย่างค่ะ
อ๋อคอหมูย่าง อุ้ยอันนี้คอหมูแท้เนี่ย
ใช่แล้ว
นี่ต้มยำปลา
ไม่มีกองเอากีตาร์ได้ไหม
พริกลงไปโอ้โห
ใส่หมดเลย
โคตรโหดเลย ไม่มีแล้วพี่พริกพี่ใส่หมดแล้ว
ไม่พี่อันนี้หนูตำมาเอง
แล้วคอหมูย่าง เจอกัน มาแล้วฮะทริปผู้ประสบภัย เปียกกันชุ่มฉ่ำ
พี่เดชเต็มที่เลยนะ คราวหน้าเพื่อนผมไม่มาแล้ว คราวหน้าเพื่อนผมไม่มาแล้ว
รักกันรักกัน
พี่รักเขาแต่เขาเกลียดพี่อะ
รักใครพี่รักใครนะ
พี่รักใครใครรักมึง
รักทุกคน
เกลียดมึงทุกคน
พี่รักเราเลยรอลิง
มันเป็นโลย่างอ่ะ หรอมานานแล้ว
มันเป็นวัฒนธรรมของ ยุโรป
ถ้าดีอ่ะใส่ช็อกโกแลต
หน่อยขอยุโรปอีกที
เป็นไง
เป็นวัฒนธรรมของยุโรป
มีช็อกโกแลต
นี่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 
ไม่ใช่
ไม่ใช่แล้วพี่
นี่ไงไม้
ไอ้นี่เหมือนกะปิเลย
นี่ไงนูเทลล่าอยู่
นี่ไง เออ
มันจะมีกลิ่นนิดนึงเนาะค่อยมาขาหนีบไปเมื่อกี้
นี่เอาละเว้ยย่างมาเว้ยย่างมาเว้ย
ไอ้มดยางกล้วยฮะ
เดี๋ยว
ย่างมัดเมโล่เอาละ เอาอ่ะทีนี้
เนี่ย
มีกล้วยปิ้งด้วยอ่ะทีนี้ ตอนนี้มีกล้วยปิ้งด้วยอ่ะไปกันใหญ่แล้ว
ไม่แล้วก็ใส่ตะแกรงดิมดใส่ตะแกรงอ่ะ
อยากกินเอง
ใส่ตะแกรงดิปิ้งกล้วยอ่ะ
กลายเป็นแก๊งปิ้งมัดเมโล่ไปแล้วอ่ะ
หลาน
อ่ะมา ทีนี้กลุ่มใหญ่แล้ว อันนี้เสียงอะไรครับ ไม้หอนเหรอ
เหลือแค่
อยากขอบคุณ ที่โลกสร้างเธอขึ้นมา ให้ฉันได้พบเวลา ที่สดใส
อันนี้คือวิธี เลี่ยงลิขสิทธิ์นะครับ <laughs> เดี๋ยววันเกิดใคร
ฉันต้องรอเธอไป นานแค่ไหน เฮียใครมีปืนไหมวะ ยิงแม่งนี่จัดเลย
ก็วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจะไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้านอนแล้วนะครับ เริ่มเสียงเริ่มเป็นหวัดแล้วเพราะว่าน้ำค้างแรงมากแล้วก็โดนฝนด้วยนะครับ แล้วก็ นั่งกินนั่งตากน้ำค้างกัน ตอนนี้ก็เริ่มสนุกกันแล้ว เริ่มมีดนตรีมาเล่นร้องเพลงกันแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวคืนนี้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่รู้ว่าจะได้ไปไหนต่อหรือเปล่านะครับแล้วถ้างั้นเดี๋ยวก็พรุ่งนี้เจอกันใหม่แล้วกันครับ ไปแล้ว สวัสดีครับ ก็เช้าวันที่2นะครับ ก็ยังไม่ค่อยตื่นเลย หลับๆตื่นๆนะครับ ไม่ได้นอนเต็นท์นานนะ แล้วก็ ฝนตกนะ แต่ว่ามันไม่ได้เย็นอะ แล้วก็เราไม่ได้เอาพัดลมเอาอะไรมาด้วยนะ ก็เดี๋ยว ก็คงเก็บของนะครับ แล้วก็ ยังไม่รู้เหมือนกันว่าพวกพี่เขาจะไปแวะไหนกันต่อนะครับ ก็เดี๋ยวตามกันไปเรื่อยๆแล้วกันเนาะ เดี๋ยวขอตัวจัดการ ธุระส่วนตัวก่อนนะครับ อุ้ยตื่นมาตาใสเลยเดินออกมายิ้ม เอาแล้วเป็นเรื่อง
มานั่งเป็นฤาษีอยู่
แล้ว เอาแล้วทุกคนร้องพร้อมกันเลย แล้วใครจะนั่งกับมัน
ไอเบียร์ไงไอเบียร์พวกไอคนไม่นอนนะ
ผมหาก่อนเลยอ่ะเมื่อกี้มีใครพูดบอกว่าไม่นอนคืนนี้
นั่นก็เห่าได้อยู่นะคุยพี่เดช หอน
อุ้ยพี่เมื่อคืนผมกำลังจะถามเลยว่าตอนที่ร้องเพลงกันอยู่แล้วมีใครหอนโคตรเหมือนเลยอ่ะ ใช่เหรอ ไม่รู้ว่าแต่มัน มีช็อตนึงอ่ะเหมือนมากอ่ะ
ก็หอนทั้งคู่นั่นแหละ
กูจะภูมิใจดีไหมวะไอ้เหี้ย
เองก็ไม่น่าชมกันหรอก
เออเหี้ยน้ำตาจะไหล
เหมือนหมาขนาดนั้น
อีกหลายซอง
นี่สวัสดีครับ วันนี้มีพิธีกรใหม่นะครับไปเลยลุย ไปเลยเดิน
ครับ คือตอนเข้ามา ตรงนี้จะเป็นทางเข้าครับ พอเราเข้ามาเราก็ ตั้งเต็นท์ตรงไหนก็ได้นะครับ แต่ข้างหน้าตรงนี้ครับ พอเข้ามาจากตรงนี้ ปุ๊บ ตรงนี้ครับ มันจะมีบ่อให้เล่นน้ำนะครับ แล้วก็มีสไลเดอร์ แล้วก็ ข้างบน แล้วก็มีห่วงยางครับน้ำลึกประมาณ 1.5 เมตรครับ เด็กเล่นได้ครับ แต่ต้องใส่ห่วงยางนะ อ๋อเนี่ยครับบรรยากาศ ตรงนี้มีห้องน้ำ2ห้อง มีที่ล้างเท้าแล้วก็ ตั้งเต็นท์กิน นอนกันก็โอเคฮะ มันจะมีตรงนั้นนะครับ ตรงนี้มีนู่นตรงนี้มีนี่ มี เต็นท์เยอะมากครับนี่ มากางเต็นท์นะ ได้เลย มีพื้นที่เต็มมาก ถ้ามาตอนหน้าฝนก็ระวังกันหน่อยนะครับโคลนเยอะมาก ครับ
ไม่แล้วมันมีนะ คือปลาหมอกแคมป์อ่ะ
เรียบร้อยครับ
คือเลี้ยวขวาเข้าไป ผมว่าไม่ใช่แล้ว
ขอบคุณครับ
ผมเลยตรงเข้า
ตอนนี้เก็บของเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเราจะเดินทางออกจากที่พักกันแล้ว แล้วเดี๋ยวไป หาข้าวกินหรือไงนี่แหละ เดี๋ยวตามพวกพี่เขาไปนะครับ ไปเดินทางกันต่อ ไปกันต่อ ทำไมมันต้องไปกันต่อเลย โอเค ตอนนี้เรามาถึงร้านข้าวแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวกินข้าวกันตรงนี้เสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะกลับบ้านกันแล้วนะครับ ก็ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เอาไว้นะครับ เอาไว้ไปเที่ยวด้วยกันนะครับ วันนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย